ระยะเวลารอคอยคืออะไร วันก่อนแพรพูดคำนี้ก็เลยมีคนมาถามแพรรี่มันคืออะไรคะ ระยะเวลารอคอยคือระยะเวลาที่หลังเราทำประกันไปแล้วจะยังไม่สามารถเบิกเคลมได้เมื่อเราเข้าโรงพยาบาลนะคะ จนกว่าจะพ้นระยะเวลาที่บริษัทประกันเขาระบุค่ะ อย่างเช่น เจ็บป่วยไม่สบายท้องร่วงท้องเสียผ่าตัดไส้ติ่งอย่างเงี้ยค่ะ ระยะเวลารอคอย 30 วันนะคะ คือต้องรอจนกว่าจะครบ 30 วันเราถึงจะสามารถเบิกเคลมประกันได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราทำประกันไปแล้วยังไม่ถึง 30 วันเราเข้าโรงพยาบาลบริษัทประกันไม่จ่ายนะคะ แต่ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุก็คือกระทันหันเนาะ อย่างเช่นแบบว่ามีดบาดลื่นล้มหรือจักรยานล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าโรงพยาบาลได้เลยนะคะ บริษัทประกันจ่ายค่ะ เพราะว่าเนี่ยคืออุบัติเหตุสามารถเบิกเคลมได้ทันที แล้วถ้าเราทำประกันเกิน 30 วัน แต่ว่ายังไม่เกิน 90 วัน บริษัทประกันเขาจะให้เราสำรองจ่ายก่อนนะคะ เวลาเราเข้าโรงพยาบาลด้วยการรักษาโรคทั่วไปอะค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เราแค่นำใบเสร็จไปรับรองแพทย์อะค่ะ มาเบิกเคลมกับประกันได้ ภายในระยะเวลา 15 วัน บริษัทก็คืนเงินให้เราค่ะ ก็สบายใจกันได้ค่ะ แล้วอีกเงื่อนไขหนึ่งค่ะ คือถ้าเราทำประกันไปแล้ว แต่ยังไม่เกิน 3 ปี เราเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคเรื้อรังร้ายแรงพวกแบบเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งแรกครั้งเดียวบริษัทประกันเขาจะให้เราสำรองจ่ายไปก่อนนะคะ เพื่อตรวจสอบประวัติอะค่ะ เงื่อนไขเนี้ย มันคือเงื่อนไขที่เป็นเหมือนกันทุกบริษัทประกันนะคะ เพราะว่าคือ ระยะเวลารอคอยเนี่ยคือหัวใจสำคัญของการเบิกเคลมนะคะจะเคลมได้ไม่ได้ก็คือเงื่อนไขอันนี้เลยอะค่ะ หากรู้อย่างนี้แล้วเราจะสบายใจนะคะ เวลาเราทำประกันเรื่องการเบิกเคลมค่ะ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามเพจสนทนาประกันชีวิตกับแพรรี่ได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ